แกล้งหน่อย
พี่ปุ๊กตื่นยัง
ตื่นแล้วฮะแต่มัน ยังวับวับอยู่
เหยียบไหนอ่ะ
โอเค
พี่จอย เอายัง
ครับผมรู้สึกดีใจมากๆครับผมที่ได้บวงสรวงแล้วจะเปิดกล้องแล้วเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนแม่ๆแฟนๆทุกคนรอติดตาม Gen Y Season 2 อย่างใจจดใจจ่อแล้วครับผม
เล่นคู่กันเป็นไงบ้างคะเคมี
ก็จากที่เวิร์กช็อปผมว่าน่ารักครับผมด้วยตัวบทเองก็น่ารัก แล้วก็อยากให้มาลุ้นกันว่าซีซั่นนี้มันจะไปในทิศทางไหนครับผมเพราะว่ามันเข้มข้นกว่าเดิมเข้มข้นมากกว่าซีซั่น1เยอะมากครับผม
พอซีซั่นหนึ่งมันปูมาดีแล้วพอเป็นซีซั่นสองนี้เราต้องแบบว่ากดดันไหมคะหรือว่าต้องเตรียมทำการบ้านเยอะกว่าเดิมไหมคะ
โหหลายๆอย่างมันยากกว่าเดิมครับผมคือซีนทุกๆซีนมันขยี้มากกว่าเดิมครับผมเพราะมันเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆครับผมแล้วก็อีกอย่างหมอปลาเริ่มจะ มีบทบาทเข้ามาใน Gen Y Season 2นะครับผมอันนี้ก็สำคัญอยากให้ติดตามชมครับ
ดุลเป็นยังไงบ้างคะซีซั่นนี้
ก็ตื่นเต้นมากครับซีซั่นนี้เพราะว่าซีซั่นแรกเนี่ยก็เป็นการปูใช่ไหมฮะปูเนื้อเรื่องระหว่างธนูกับวายุใช่ไหมแต่พอเข้าซีซั่น2เนี่ยทุกอย่างมันก็จะเริ่มชัดเจนขึ้นแล้วก็
ครับ
น่าจะมีเรื่องให้น่าสนใจน่าติดตามกันอีกแน่นอนครับผม
ครับผม
ตอนซีซั่นหนึ่งเห็นมีแบบมีต้องมีดราม่าน้ำตาด้วยซีซั่นสองจะเป็นยังไงบ้างกับบาส
คือจริงๆต้องติดตามชมเพราะว่าบทมันค่อนข้างจะหักมุมแล้วก็ขยี้มากๆครับผมคือ spoil ตรงนี้ไม่ได้แน่นอนครับผมอยากให้ติดตามชมมากกว่า
แล้วในส่วนของความจิ้นความฟินล่ะคะ
โอ้มีแน่นอนครับผมแล้วก็ไม่ได้มีแค่คู่เดียวครับผมมีประมาณ4คู่ที่หลัก
ใช่ครับ แล้วก็มีมากกว่าซีซั่น1แน่นอนครับรับประกันเลยครับ
ๆใช่ครับผม
แล้วคู่เราอะคะเห็นก่อนหน้านี้มีภาพว่าเอ๊ะสองคน มีกิจกรรมอะไรกันมีคุณไปรับบาสอะไรยังไงอันนี้คือเพื่อบทหรืออะไรเอ่ย
อ๋อ ก็วันนั้นเขาไปถ่ายที่กองนะรถแซบคราวนี้ผมก็ว่างพอดีก็เลยขับรถไปส่ง
อ่า
ก็เหมือน
ว่างๆครับชอบขับรถเล่นกันครับ
ขับรถเล่นก็เลยแบบขับรถเล่นไปกองครับสักรอบสองรอบอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ความเร็ว
ไงต่อ ฮะ ฮะ
หมดแล้วใช่ไหมฮะ
โยนมาแบบนี้
ขอบคุณครับขอบคุณคร
<laughs> เดี๋ยวใจเย็นอ่ะ
ับขอบคุณอ๋อยังเหรอฮะ
เมื่อกี้นี้คู่คิมคอปเขาขิงมาแล้วว่าของเขา
ครับ
number one ของเรานี่ยังไง
โอ้โห
ไม่พูดเยอะครับผมเจ็บคอ
รอดูดีกว่าครับรอดูในซีรีส์ดีกว่า
เจ็บคอครับ ผมรู้สึกว่าเวลาพูดเยอะๆมันเริ่มรู้สึกระคายครับผม
เออ
พวกผมไม่เน้นพูดครับ
เลย
เราเน้นแบบ
<laughs> ก็เอาเป็นว่าตั้งใจที่สุดแล้วครับซีซั่นนี้ก็ทุกคนคาดหวังผมก็คาดหวังครับผมให้ทุกคนมีความสุขกับ Gen Y Season 2ครับ
อ๋อ
เต็มที่แน่นอนครับ
อันนี้นึงมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วงโควิดไม่ได้ถ่ายทำมานานที่จะเปิดกล้องเนี่ยเคาะสนิมต้องขนาดไหนต้องเคาะสนิมขนาดไหน
ก็หนักพอสมควรนะผมเพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้แบบทำงานในวงการมาโอ้ค่อนข้างหลายเดือนนะผมเชื่อว่ามันต้องเคาะสนิมกันหนักมากแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในกระบวนการการเวิร์กช็อปแล้วก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วครับผมเชื่อว่า น่าจะมา ได้ทันเวลาพอดีครับผมอย่างกับรู้ใจครับ
ต้องเคาะทันแน่นอนต้องเคาะให้ทันครับไม่ทัน
ใช่ครับ
เออ
ไม่ได้
โอเคอ่ะฝากหน่อยครับ
ครับผมยังไงฝาก Gen Y Season 2 ด้วยนะครับวันที่ 21 ธันวาคมนี้แล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับให้กำลังใจดุลบาสด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ครับฝากด้วยนะครับทุกคน
นักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนด้วยครับฝากด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ